ตัวที่อยู่ตรงนู้น
วันเสาร์ค่ะ คุณหนูอยู่บ้านช่วงนี้ไม่ค่อยเจริญอาหาร เราเลยเปลี่ยนที่ป้อนข้าวเล็กๆ น้อยๆ มาปิกนิกกันได้ร้านร่มๆ แล้วคุณหนูเขาก็เริ่มเคลียร์ใบไม้ ถึงแม้ว่าจะโยนไปแล้วมันลงที่เดิมก็เถอะ ความพยายามของลูกเราห้ามดูถูกนะคะ ก่อนอื่นเราปูเสื่อซานซานมีน้ำใจมาก ช่วยแม่จับมุมเสื่อวางลงไป จากนั้นก็นั่งลงค่ะ เสื่อใหม่ค่ะ กลัวเสื่อเปื้อนก็เลยนั่งลงที่พื้นก่อนนั่งที่เสื่อ โอเค ลูกวัยนี้นั่งได้ก็ดีใจแล้ว จากนั้นก็กางร่มกัน ยู วี ซะหน่อยค่ะ เผื่อว่าแดดส่องมาทางนี้ อ่ะ เราชิมน้ำผลไม้กันก่อน ช่วงนี้มีอะไรอะไรเขาก็ขอแม่ชนแก้ว ขนมขบเคี้ยวของคุณหนูวันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้และแซนด์วิชไข่ต้มมายองเนส และขณะที่แม่เตรียมไส้แซนด์วิชอย่างทุลักทุเล
อย่าเพิ่งกินอันนี้
อย่าเพิ่งกินไม่มีอยู่จริง กว่าจะผสมไส้แซนด์วิชเสร็จข้าวโพดหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นวางผักคอสวางไส้แซนด์วิชลงไป แล้วก็ประกบแบบนี้ยื่นให้คุณหนูค่ะ เรารู้สึกว่าการที่พาคุณหนูออกมากินข้าวนอกสถานที่นั้นทำให้เขารู้สึกร่าเริงแจ่มใสมีความสุขกับการกินข้าวมากๆ เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เปลี่ยนความอยากอาหารด้วย แม่ก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราจะพาปิกนิกกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ ใครมีเมนูง่ายๆที่ทำระหว่างปิกนิกก็แนะนำมาได้นะคะสำหรับกิจกรรมวันเสาร์ของเราก็มีประมาณนี้